โอ้โหพูดจา
คือ
หาเรื่องติดคุกเหรอ ตำรวจก็ไม่ทำหรอก
มันไม่ใช่ผมบอกแล้วว่าพยายามอย่ากดดันกันใช่ไหม
ใครกดดันพี่เขาเชิญสามรอบ
พี่เขาพยายามยื่นลักษณะการยื่นหน้าไปเนี่ย
พี่อย่าชี้พี่เขาอย่าชี้พี่เขา
ไม่ไม่ใช่ผมไม่ได้ชี้คุณดูนิ้วผมสิ ผมไม่ดูหมิ่นพนักงานอยู่แล้วใช่ไหม
พี่ดูมือเขาพี่ดูมือเขาดู
ผมดูผมดูอยู่ คือเจตนาเขาน่ะคือแค่ป้องกันปราบปรามผมเข้าใจ
เออถูกดูดิขาข้างหน้าอยู่เฉยเลย
ไม่ใช่ผมไม่เข้าใจแต่ลักษณะเนี่ย
ลอง
คือเรายื่นหน้าไปชนเขาเนี่ยมันมันอย่างนั้น
เดี๋ยว
ต้องบันทึกอยู่ไม่ต้องกลัว
ใช่ไหม
เดี๋ยวลองตรวจ
มันกดดันกัน
เดี๋ยวลองตรวจปัสสาวะพวกเราดูก่อนนะ
พี่ไม่ต้องกลัว
ก็
ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมปล่อย
มันมันไม่เกี่ยวเขาผิดก็ผิดไปแต่ถ้าว่ายังผม
เราด้วย
พี่ไปได้เลยพี่ไป
แล้วผม
เราด้วย
ได้เลย
ฮะ
เราด้วย
หรือเปล่ายุง
คือ
ยุงเกี่ยวยาเสพติดก่อน
คือคุณมีเหตุอันควรเชื่ออะไรล่ะ อ่ะคุณว่ามาทีเดี๋ยวก่อนผมคุยเขาก่อนคุณอยากตรวจฉี่อ่ะ
พูดให้ดีนะเขากล้องนะ
คือคือไม่ใช่ผมพูดดีๆ
พูดดีๆพูดดีๆ
พูดดีนะ
อยู่แล้ว
ดูมีเป็นหนึ่งคนแล้วนะ
ท่านมีเหตุอันควรเชื่ออะไรว่าในร่างกายผมมีสิ่งเสพติด
นี่คุณสันเนี่ย
อ่าผมสั้นเพราะผมเริ่ม
เริ่มเลย
เริ่มอย่างนี้แล้ว
ชี้ใคร
เริ่มเลย
ผมไม่ได้ชี้นะครับ
กล้องบันทึกอยู่พี่
ก็ถูกคุณดูลักษณะ
เอาคุยคุยพี่คุยคุยไป
ผมจะไปชี้หน้าเขาเนี่ยมันไม่ได้การตั้งด่านมันมีข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหม
ใช่พี่พูดถูก เนี่ยมันเข้ากล้องเลยเนี่ย
คุณรู้ไหมครับการตั้งด่านข้อดีของคือถ้าใครขโมยมอไซค์มาเนี่ย
ถูกต้อง
ด่านพวกเนี้ยช่วยได้
ถูกต้อง
แต่จะมาหาเหตุตัวฉี่เนี่ยมันต้องมีเหตุอันควรเชื่อก่อนถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง
อย่างผมเนี่ยคนทำมาหากินผม
ผมสงสัยว่าพี่ซัน
เออมันสั่นนะ
เออ
พี่ผมสงสัยแค่สงสัยผมก็
สั่นผิดปกติอ่ะ
เอาคุณจะรู้ได้ไงคือ
ผมแค่สงสัยก็คุมคุมคุมตัวได้แล้ว
คือผมขับรถมาเนี่ยผมสั้นเหรอคุณต้องเห็นเหตุตั้งแต่ผมขับรถมาดิ ทีนี้คุณอยากตรวจฉี่ผมเนี่ยเออผมก็แปลกใจแล้วว่าเออเฮ้ย
เดี๋ยวดูเลยรถผม
คุณจะตั้งด่านเพื่อตรวจฉี่เหรอเพราะว่าผมก็โกรธเหมือนกันอยู่ๆจะมาตรวจฉี่ผมเนี่ย
พี่พูดพูดไปเถอะพี่เสียเวลาพี่พูดไปเลย
ใช่ป่ะ
ผมไม่พูดเอง
อ่าเห็นไหม
พี่ดูจับ
อยากตั้งข้อ
ก็ก็ถูกเราต้องยอมรับก่อนว่าเออเฮ้ยอันดับแรกเราดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
เออนี่
อันนั้นเราก็ยอมรับไป
พี่ไปดูคนไปพี่ไปดูคนไปทีละคนไป พี่ไปดูคนไป ทางนี้พี่ทางนี้
ไม่ไม่ผมถ่ายบันทึกภาพฝั่งนี้ครับมันมุมกล้องมันต่างกันเนาะคุณเนาะ รบกวนถกแขนเสื้อด้วยนะครับ ถกแขนเสื้อครับ อ่าโอเคครับ ผมกล้องนี้แหละที่อาชีพผม
มันไม่ถูกต้องมาด่าตำรวจ
อันนั้นอันอันนั้นผมผมเข้าใจ
มันไม่ถูกต้อง นะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เนี่ย
แต่ผมก็ผมผมได้บอกคุณแล้วไงว่าเอ้ยพอเวลาประชาชนรู้สึกต่อต้านคุณยื่นหน้าไปชิดแบบนั้นน่ะมันคือการยั่วยุคุณตำรวจ
มันยุยุยุตรงไหนอะ
ผมมองเห็นออกผมก็อายุห้าสิบแล้วว่า
เรายังอ่อนกับพี่นะ
ก็อ่อนกว่าก็อันนั้นอายุมันไม่ได้เกี่ยวนะคุณตำรวจมันอยู่ที่วุฒิภาวะหรอกนะ
ทั้งหมด
จริงปะล่ะ
วุฒิภาวะอะไร
บางคนอายุเยอะคิดไม่ได้ก็มี
ผมเป็นเจ้า
ห้าสิบยังดูดหมายังมีเลยคุณตำรวจเดี๋ยวนี้เนาะ คุณว่าไหมอ่ะ มันอยู่ที่ความคิดคนเราอยู่ที่มุมมองด้วยนะคุณตำรวจ แรงฝ่ายผมอะ ดูดบุหรี่อย่างเดียว ไอ้ที่ผมสั้นเนี่ยคือผมเจอด่านมาเยอะ แต่คำว่าเจอเยอะไม่ได้หมายความว่าผมต้องนิ่งนะคุณตำรวจใช่ปะ
เปิดดิเปิดดิเปิดดิ
อ่า
ตีที่ฟางก็ตีกู เอาคนหลังไม่ดีใครตบใครตีคนเลยเป็นปัญญามือ
มีใครตบไหมมีใครตบ
เออ คือคุณตำรวจ
มีใครตบ
กล้องบันทึกอยู่
คุณตำรวจ
คุณคุณไปด่าได้ไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะ
การ การการการบีบบีบบีบ
ฮะ ฮะ
ไม่เกี่ยว
เออใช
คุณอายุเท่าไหร่
่
นี่ไม่เกี่ยวแล้วเขาพี่
นับถือตามอายุ
อ่าอ่า
พี่ถอยออกไปนะ
แล้วคุณอายุ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรคุณจับก็จับไปผมบันทึกภาพเฉยๆผมไม่มีอะไรเป็นหลักฐานให้
ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานพนักงานผมจะจับคุณอีกคนนึงขัดคำสั่งไปไป
ผมผมไม่ขัดอะไรล่ะ
กลับบ้านได้เลยไปเชิญ
เนี่ยผมถอย
เชิญกลับ
พี่เชิญได้เลย
อ่าอันนี้คุณคุณก็เอาไว้
บ้านไป
ไม่เกี่ยวพี่เชิญเลย
เฉยๆ
เดี๋ยวนี่ไว้
เลี้ยวหัวแล้วเลี้ยวหัวแล้วสามคน
อ่าโอเคโอเค อ่า โอเค
พี่ดูเจ้าที่ถ่ายพี่ถ่ายวันนี้แล้วนะ
อ๋อไม่เกี่ยวนั้นไม่เกี่ยวกับผมนะคุณจะสั่งผมนี้ไม่ได้
ถ่ายถ่ายครบ
เอามัน